สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการคุยกันวันจันทร์นะคะ วันนี้พบกันเช่นเคยค่ะ ตรงกับวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ กลับมาพบเจอกันนะคะ กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ วันนี้ดิฉันอ้อมชนิสานะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกับดีเจตั๊กนะคะ พร้อมกับลารายการนะคะ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะคะ เป็นเสียงการตำน้ำพริกกะปินะคะ ฝีมือของคุณแม่นะคะ ตอนนี้นะคะกับข้าวที่บ้านก็น่าจะเป็นไข่ข้าวชะอมนะคะ ข้าวที่ได้กลิ่นเนาะ เพื่อนๆทุกคนคะ สามารถติดตามรับฟังรายการคุยกันวันจันทร์ได้นะคะ ทุกวันจันทร์เลยค่ะ นะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ จนทุกๆช่องทางเลยนะคะ จนกว่าสื่อนี้จะไปถึงนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทางTikTok นะคะ หรือว่าทางบ้านแดง บ้านฟ้านะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าสามารถเจอกับพวกเราสองคนได้ทุกๆช่องทางเลย ขอขอบคุณทุกๆข้อความ ขอขอบคุณทุกๆแชทนะคะ ที่ทักกันเข้ามานะคะ กับรายการคุยกันวันจันทร์ค่ะ ช่วงนี้ ขอให้คุณผู้ฟังดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ดิฉันมีสาระน่ารู้ดีๆนำมาฝากนะคะ เพื่อนๆนะคะ แฟนรายการคุยกันวันจันทร์นำมาฝากกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไป ฟังสาระน่ารู้ดีๆจากทางรายการคุยกันวันจันทร์กันได้เลยนะคะ
ดอกเบญจมาศหรือที่รู้จักกันในชื่อ ดอกมัม เป็นดอกไม้ที่มีประวัติยาวนาน และความหมายอันหลากหลายในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออก อย่างจีนและญี่ปุ่น มีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ถิ่นกำเนิดและลักษณะทั่วไป ถิ่นกำเนิดมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนและญี่ปุ่น ลักษณะเป็นพืชดอกล้มลุก หรือมีอายุหลายปี ลำต้นเป็นพุ่ม แอกกิ่งก้านไม่มากนัก ทุกส่วนมีขนละเอียด ใบเดี่ยวเรียวยาว ขอบใบหยัก สีเขียวเข้ม มีรูปทรงและขนาดแตกต่างกันไปตามพันธุ์ ดอกเป็นช่อกระจุกแน่น มีสีสันหลากหลาย และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ระยะเวลาการบาน ดอกเบญจมาศมีช่วงเวลาการบานค่อนข้างสั้น ประมาณ 13 ชั่วโมงต่อวัน ดังนั้นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูก ควรเป็นสถานที่ที่ได้รับแสงไม่นานเกินไป ความหมายและสัญลักษณ์ ดอกเบญจมาศมีความหมายและสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกอย่างจีนและญี่ปุ่น ความสุขและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด โดยรวมแล้ว ดอกเบญจมาศเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความรักที่ยั่งยืน ความยั่งยืนและความงามที่นิรันดร์ ในวัฒนธรรมจีน ดอกเบญจมาศเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง ความยืนยง การเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ สติปัญญา และความเด็ดเดี่ยว มักถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่บุรุษแห่งบุปผา หรือดอกไม้ประจำสี่ฤดูกาลของจีน และเป็นตัวแทนของฤดูใบไม้ผลิ ความสูงส่งและเกียรติ ในญี่ปุ่น ดอกเบญจมาศเป็นดอกไม้ชั้นสูง และเป็นตราแผ่นดินประจำชาติ รวมถึงตราที่ใช้สำหรับสมเด็จพระจักรพรรดิและพระบรมวงศานุวงศ์ ความบริสุทธิ์ใจและมองโลกในแง่ดี ดอกมัมยังเป็นดอกไม้แห่งความรื่นเริงและความบริสุทธิ์ใจ สันนิษฐานว่าผู้ที่มอบดอกไม้นี้เป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ ความหมายตามสี สีขาว ความบริสุทธิ์ ความซื่อสัตย์ ความเชื่อใจ สามารถมอบให้แก่ผู้ใดก็ได้ เพื่อแสดงความจงรักภักดี สีเหลือง ความสุข ความโชคดี ความเป็นมงคล สีแดง ความรัก ความหลงไหล ความรักใคร่ชอบพอ สีชมพู ความรัก ความโรแมนติก ฝันหวาน ชนิดของดอกเบญจมาศ มีการจำแนกเบญจมาศออกเป็นหลายชนิดตามลักษณะของดอกและการปลูก 1. เบญจมาศชนิดดอกเดี่ยว หรือ Standard Type ดอกมีขนาดใหญ่ นิยมปลูกสำหรับการจัดแสดงหรือโชว์ แต่ละต้นจะเลี้ยงให้มีเพียงหนึ่งดอก เช่นพันธุ์แชมร็อก สีเขียว สโนโดนไวท์สีขาว สโนโดนเยลโล่ สีเหลือง เบญจมาศชนิดดอกช่อหรือ spray type ในหนึ่งช่อจะมีดอกประมาณ 8-10 ดอก ลักษณะที่ตลาดต้องการคือกลีบดอก 1-2 ชั้น หรือแบบเดซี่ เช่นพันธุ์ รีแกนไวท์สีขาว รีแกนซันนี่ สีเหลือง สโตริกาสีแดง เบญจมาศชนิดกระถาง หรือ potted chrysanthemum เน้นปลูกในกระถางเพื่อการประดับตกแต่ง เบญจมาศสวน หรือ Chrysanthemum indicum Linn และเบญจมาศหนู หรือ Chrysanthemum morifolium Ramat มักเรียกรวมกันว่าดอกเก๊กฮวย นิยมนำมาตากแห้งเพื่อชงชา ประโยชน์ของดอกเบญจมาศ นอกจากความสวยงามแล้ว ดอกเบญจมาศยังมีประโยชน์อีกมากมาย ชาดอกเบญจมาศหรือน้ำเก๊กฮวย เป็นเครื่องดื่มยอดนิยม มีฤทธิ์เย็น ช่วยดับกระหาย คลายร้อน แก้ร้อนใน แก้อ่อนเพลีย บำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิต บรรเทาอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ บำรุงสายตา เพราะมีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีน และช่วยย่อยอาหาร การแพทย์แผนจีน ใช้เป็นยาระงับประสาท ช่วยแก้เครียด ทำให้ผ่อนคลาย ควบคุมไส้เดือนฝอย มีรายงานว่าเบญจมาศมีผลต่อการควบคุมไส้เดือนฝอยบางชนิด ใช้ในเครื่องสำอางและน้ำหอม เนื่องจากมีกลิ่นหอมและมีสารสกัดที่เป็นประโยชน์ ไล่แมลง มีคุณสมบัติในการไล่แมลง การจัดสวนและการเกษตรอินทรีย์ ใช้เป็นไม้ประดับ และมีบทบาทในการดูแลระบบนิเวศ สรรพคุณทางยาในส่วนอื่นๆของพืช บางสายพันธุ์มีการใช้ส่วนต่างๆ เช่น ต้น ราก และใบ ในการรักษาอาการต่างๆ เช่น แก้ปวดศีรษะ ไข้ ปัญหาทางเดินปัสสาวะ หรือรักษาแผล ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนำไปใช้ ดอกเบญจมาศจึงเป็นมากกว่าแค่ดอกไม้สวยๆ แต่ยังเป็นพืชที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม ประโยชน์ทางยา และความหลากหลายทางสายพันธุ์ที่น่าสนใจค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Google ขอขอบคุณภาพจากทัศนีสะทองล้อม ขอขอบคุณการให้เสียงจาก AI Studio
ค่ะคุณผู้ฟังคะเป็นยังไงกันบ้างคะ กับสาระน่ารู้เรื่องราวดีๆมีประโยชน์นะคะที่นำมาฝากกันนะคะก็คงจะได้ฟังผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับ เรื่องราวดีๆมีประโยชน์นะคะ คุณผู้ฟังอยากจะให้รายการคุยกันวันจันทร์นะคะอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรนะคะก็สามารถส่งไฟล์ MP3 เข้ามาทาง เราสองคนได้นะคะทาง Telegram ก็ได้ ขอแนะนำว่าขอเป็นช่องทางทาง Telegram นะคะสำหรับไฟล์ นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟล์ MP3 ไฟล์ Wave ไฟล์ MMCA นะคะ ไฟล์ Wave เนี่ยจะได้คุณภาพสูงกว่าเนาะแต่ว่าMP3 อ่ะก็จะ เขาเรียกว่าทาง Telegram จะสะดวกกว่า LINE นะคะเพราะว่า LINE บางทีเขามีข้อจำกัดอะนะคะก็เลยแบบ ขอรับเฉพาะช่องทางทาง Telegram ก็แล้วกันนะคะ เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปพบกับ ผู้ดำเนินรายการสาวสวยกันเลยนะคะส่วนดิฉันนะคะก็คงจะต้องอำลาพาจากไปก่อนนะคะพบกับ ดีเจตั๊กต่อไปเลยนะคะขอเชิญพบกับ คุณตั๊กศศิภาแสงสวยของเราค่ะส่วนดิฉันอ้อมสุนิสาก็คงจะต้องอำลาพาจากไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในเทปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ พบกับ รายการคุยกันวันจันทร์นะคะ ในช่วงที่ 3หลังจากที่สาระน่ารู้ผ่านไปแล้วก็คุณอ้อมก็ได้ทักทายกันไปแล้วนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 นะคะ วัน เรามาอัดรายการล่วงหน้า1วันนะคะ จริงๆเป็นวันที่ 13แต่เรามาอัดรายการล่วงหน้า1วันนะคะ เมื่อหลายวันก่อนก็ได้อ่านโพสต์ของน้องคนหนึ่ง เขาพูดถึงเรื่องของการ เขาเรียกอะไร ที่นักร้องเปิดหมวก ร้อง เปิดหมวกร้องเพลงเล่นดนตรี ที่เป็นนักศึกษา เอาชุดนักศึกษาไป เปิดหมวกร้องเพลง ไปใส่เปิดหมวกร้องเพลง อย่างว่าล่ะค่ะ คนนำต่างคนต่างมุมมอง ซึ่งดิฉันว่า เขาก็ไม่ได้ ไปขอทานนะ แล้วคนมันเริ่มเข้าใจต่างๆนานานะทุกคน นะซึ่งดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันมาถึงจุดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นะคะมาถึงจุดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ งงมากเลย นะคะ คือ เข้าใจนะว่าพวกคุณคิดอะไรกัน แต่พวกคุณ ลองคิดดูดีจะเห็นว่า น้องเขา ไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษา ไปขอทาน เขาไปทำงานเปิดหมวกร้องเพลงเป็นนักเป็นอาชีพเล่นดนตรี นะ แต่ก็ยังมีบางคนนะบางคน นะฮะ ยังเข้าใจและจะยัง พูดถึงความไม่เหมาะสม ซึ่งดิฉันก็ นี่เรามาถึงจุดนี้กันแล้วเหรอ มาถึงจุดนี้กันแต่เมื่อไหร่ นะ ในเรื่องของการ แต่งตัวคือ ไม่ได้อะไรมากนักนะคะ สำหรับคนที่เป็นนักศึกษา ที่มองไม่เห็นแล้วไปเปิดหมวกร้องเพลง เล่นดนตรี นะคะ คือถึงเขา จะใส่ชุดนักศึกษา ก็ใช่ว่าจะไปทำอะไร ที่มันผิดกับสถาบัน การศึกษา นะคะ เขาไปเปิดหมวกร้องเพลง เล่นดนตรี ไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาไปขอทาน นะคะ โอ้โห นะ เป็นอะไรกันอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเขา ก็ไปทำงานหลังเลิกเรียน เขาก็เปิดหมวกร้องเพลง เล่นดนตรี นะจะเห็นว่า เขาไม่ได้เอาสถาบันการศึกษาไปขอทาน แบบนั้นมันไม่ใช่ นะคะ แต่นี่โอ้โห คือไม่เข้าใจอะว่า มันจะอะไรนักหนากับการ เขาเรียกอะไร กับการเอา เลี่ยงการแต่งตัวชุดนักศึกษาไปอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจ แล้วบางคนนะคะถึงขั้นแยกไม่ออกนะ <laughs> แยกไม่ออกตรงไหนรู้ไหมคะ แยกไม่ออกตรงคำว่าขอทานกับ อาชีพเปิดหมวก ถ้า ขอทานน่ะ ปกติถ้าเราไปนั่งขอทานตรงสถานเลย และเอาขันเงินไป นะคะ เขาก็จะยื่นเงินไปให้ นะ ถ้าเป็นคนที่ใส่ชุดนักศึกษาไปขอทาน อันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่อันนี้มันไม่ใช่ นะคะ อันนี้มันเป็นการเปิดหมวกร้องเพลงเขาเรียกว่าทำงานหลังเลิกเรียนนะคะ ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไร ทำเพื่อครอบครัวต่างฝ่ายก็ต่างทำเพื่อครอบครัวนะคะ น้องๆเยาวชนนักศึกษา นะ ต่างฝ่ายก็ต่างทำเพื่อครอบครัว แล้ว ดิฉันไม่เข้าใจว่าแต่ละคนคิดอะไรกัน แล้วมันไปผิดกฎตรงไหน นะ มันไปผิดอะไรตรงไหนคะ นี่แหละ คือสิ่งที่ดิฉันสงสัย ก็ ดิฉันว่า มันไม่เกี่ยวกับการ เอา แต่งชุดนักศึกษาไปขอทาน นะมันเกี่ยวกับการไปทำงานเปิดหมวกร้องเพลง นะคะ โอ้โห ดิฉันกำลังคิดอยู่ว่า มาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะนะ กำลังงงอยู่ นะคะก็ฝากเอาไว้ นะ แต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะว่าเป็นโพสต์ของใครในบ้านฟ้า นะคะ ไปอ่านโพสต์มาแล้วแบบ โหนี่ถึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย นะคะ ก็ ฝากเอาไว้นะคะตอนนี้ก็มานั่งเปลือยอยู่ทางหน้าบ้านนะคะทาง เขาเรียกอะไรศาลานะคะ ศาลา ท่าน้ำนะคะ แถว สุพรรณบุรี นะฮะ โอเควันนี้ก็มา พูดกันแค่นี้อาจจะเป็นแนวสะท้อนสังคมนิดเดียว นะคะแต่ว่าอยากให้ เข้าใจถึงเรื่องนี้นะคะ ซึ่ง ดิฉันอยากบอกว่า ใครที่เข้าใจ อะไรผิดๆแบบนี้ก็เลิกนะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนและเปลี่ยนทัศนนิสัย เปลี่ยนทัศน คติ ในการที่เข้าใจอะไรผิดๆสักที นะคะ โอเคงั้นดิฉันก็ ลาไปก่อนนะคะหลังจากนี้ นะคะ ก็เดี๋ยว จะเป็น ในช่วงนี้ก็ เดี๋ยวก็จะ ได้ เอาลงในช่วงวันจันทร์นะคะ วันนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครอง คุณผู้ฟัง ทุกท่านนะคะให้อยู่ดีมีความสุขนะคะ แล้วก็ยังรับอยู่นะคะ สำหรับใครที่อยากจะทำคลิป ดีๆไม่ว่าจะเป็นรีวิว ขนมรีวิว กาแฟรีวิวอะไรก็ตาม นะคะ หรือ ใครที่ฟังอยู่อยากทำคลิปอะไร ทำคลิปรีวิวอะไรก็สามารถ ส่งมาได้นะคะสำหรับพี่ๆในตา ตาสำหรับเพื่อนๆที่พี่ในตาตานะ ใครที่ติดตามใครที่เป็นเพื่อนตักนะคะก็ สามารถ ผลักหากันได้ นะคะ วิธีทำก็คืออัปโหลดคลิปนะคะลง TikTok นะคะ อัปโหลดคลิปลงตาตอนะขออภัยด้วย อัปโหลดคลิปลงตาตอจากนั้นให้หลังจากอัปโหลดแล้วนะคะ หลังจากที่เราอัปโหลดคลิปแล้วให้เขียน ให้เราพักหา ชื่อจะเป็นชื่อของดีเจอ้อมก็ได้ใครที่ติดตามดีเจอ้อมใครที่เป็นเพื่อนดีเจอ้อมนะคะ หรือใครที่เป็นเพื่อนกับดีเจตั๊กนะคะผลักได้ทั้งสองคนเลยนะคะ หลังจากที่เรา ผลักหาเสร็จ นะคะจบชื่อผู้ใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถ เขียน ด้วยนะคะเขียนแนบติดท้ายไปด้วยนะคะว่า Hot Talk รายการคุยกันวันจันทร์นะคะ แต่ก่อนจะเขียนก็เขียนส่งคลิปที่จะรีวิวแล้วก็ตามด้วย Hot Talk รายการคุยกันวันจันทร์นะคะ แล้วก็สำหรับบ้านเขียวนะคะ สำหรับบ้านเขียวก็สามารถส่งคลิป รีวิวได้เช่นกันนะคะ ที่บ้านเขียวสำหรับใครที่เป็นเพื่อนกับดีเจตั๊กและดีเจเอิม นะคะ ก็สามารถ ส่งมาได้คลิปเพื่อนๆที่พี่ส่งมา ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok และทางบ้านเขียว นะคะจะนำไปออกในรายการคุยกันวันจันทร์ นะคะในแต่ละเทปนะ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ